สนใจคนเบาเฮ็ดจังได๋
ถ้าสนใจคนหลังกาศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสองห้าหกค่ะ
เฮ้ย
ถ้าแพ็คคู่แพ็คคู่ราคาเป็นกันเองค่ะ แต่ว่าถ้าเมารวมนี่เมารวมนี่
ขอแต่เขา
ขอแต่เขาค่ะจะคือบ่ถือเห็นหน้าแบบนี้นี่นี่นี่มันจังหล่อ
อ่า
เออจังรอเฮ้ยผู้ใดรอ
เออ ไอ้หลุดค่ะ
หันขางไม่อายเนี่ย หันขางไม่อายเนี่ย บ่อยากหักขางเดียวไง เอ้ย ตะโกนดังๆว่าพอแล้วฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วขอแค่มีแต่คุณแค่คุณอยู่ด้วยกัน
ผู้ใดผู้ใด ผู้ใด
ฮะผู้ถือกล้องล่ะ
ไอ้หลุด ฝากถือกล่องนะ อ่าผู้ถือกล่องไอ้หลุดค่ะไอ้หลุด เอาจะคือผู้ถือเห็นหน้าแบบนี้นี่นี่นี่มันจังหล่อ
เออจังรอเฮ้ยผู้ใดรอ
เออ ไอ้หลุดค่ะ นี่
โอ้ทีมทีมซุกหลังเขามาหลายอยู่ด้วยดิ
สวัสดีทีมสุกหลังไง
สวัสดีค่ะ หากระดองซอยกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปบอกพ่ออยู่ที่บ้าน
สอง สองพันหาอยู่กินกับยา แม่เงียบกิ๊บ
สองพัน
<laughs> มึงไม่เคยเข้าใจบ่เอากระสองพันหาให้อยู่กินกับยาบ่เอาเพลงอย่าเอาเพลงอะไร
เดี๋ยว
เออ
อ่ะสองปัญหาค่ะ จุ๊บจุ๊บอ่ะสองปัญหาอ่ะผูกแขน
โอเค
ผูก
บ่มีฝ่าย
ผูกไอ้หนู
บ่มีฝ่าย
ผูก
โอ้จะไปพูด
เอาก็บ่ได้เนาะ
บ่ใจเลย
บ่ใจ
อะไร <laughs> ก็ยังยังติดหมด
ขอยัง
ได้ได้ได้ ถ้าอยาก
กี่คน
โอเค
จะเป็นไปได้ไหมเราสอง
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่ Nattaya ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ